ที่เรียกว่าโลกธรรมไม่มีใครหนีพ้นโลกธรรมนะ ก็มีการจำแนกเป็น8นะ โลกธรรมฝ่ายบวก ก็ได้แก่ลาภยศ สรรเสริญสุข โลกธรรมฝ่ายลบก็คือเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาและทุกข์ ว่าเฉพาะสรรเสริญเนี่ยกับนินทาเนี่ย นะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดมากว่าไม่ว่าเป็นใครก็ ต้องเจอ ทำดีแค่ไหนก็มีคนนินทา ทำชั่วแค่ไหนนะ ก็ยังมีคนสรรเสริญ คนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยก็ อาจจะสงสัยหรือว่า มีความท้อแท้ ว่าทำไมตัวเองทำดี ถึงยังมีคน ต่อว่า นินทา ทำไมคนชั่วนะถึงได้รับการยกย่องสรรเสริญ อันนี้มันไม่เกี่ยวกับกฎแห่งกรรมนะ กฎแห่งกรรมก็เป็นเรื่องหนึ่งนะ ส่วนโลกธรรมนี่มันเป็นเรื่องของ ค่านิยมสังคม คนทำความดีก็ย่อมได้รับผลแห่งกรรมดีอยู่แล้วคนทำชั่วก็ย่อมได้รับผลแห่งกรรมชั่ว แต่ว่า ไอ้คำสรรเสริญกับนินทานี่ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่า ทำดีนะคนที่ไม่เข้าใจก็มี อย่าว่าแต่ เราท่านๆเลยนะ แม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ย ซึ่งเรียกว่าเป็นผู้ที่ บริสุทธิ์หมดจด เรียกว่าประกอบไปด้วยพระวิสุทธิคุณวิสุทธิก็คือบริสุทธิ์ ไม่เคย พูดร้ายทำร้ายใคร นะก็ยัง ถูกนินทาแล้วก็ถึงกับถูกใส่ร้าย ใส่ร้ายชนิดว่า ฆ่าคนเลยทีเดียวนะ ไม่ต้องพูดถึงการมุ่งร้ายหมายเอาชีวิตนะอันนี้เราก็คงทราบดี เรื่องการใส่ร้ายนี่นะพวกเราจะเคยได้ฟังนะ เรื่องราวของพระพุทธองค์สมัยที่ เสด็จอยู่ที่เชตวัน ก็มีพวกปริพาชกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่พอใจพระองค์แล้วก็หาทางโค่นล้มทำลาย เพราะว่าพระองค์สอนเนี่ย ขัดผลประโยชน์ของเขา แล้วก็ สวนทางกับทิฏฐิความเห็นของตน บางทีนักบวชเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้ มีความโลภในผลประโยชน์นะ แต่ก็อาจจะทะเลาะกันหรือว่ามุ่งร้ายกันเพราะว่า มีทิฏฐิความเห็นต่างกันก็ได้ ทิฏฐิความเห็นที่ต่างกันก็สามารถทำให้คนนี่ ฆ่ากันได้ ไม่ต้องความเห็นทางการเมืองหรอกนะแม้แต่ความเห็นทางศาสนา ศาสนาเดียวกันคนละนิกายก็ ทำร้ายกัน อันนี้ปริพาชกเหล่านี้เนี่ยนะ ก็มุ่งหมายทำร้ายพระพุทธเจ้า ก็ไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งนะซึ่ง หน้าตาสะสวยนะชื่อนางสุนทรี นางสุนทรีก็คงจะเป็น ลูกศิษย์ในสำนักของปริพาชกกลุ่มนี้ด้วย ปริพาชกกลุ่มนี้เนี่ยก็ชักชวนให้นางสุนทรีเนี่ย ทำตามแผนของตน ก็คือสร้างความเข้าใจผิดว่า มีสัมพันธ์ทางเพศนะกับพระพุทธเจ้าคล้ายๆกับเรื่องราวของนางจินจมานวิกา แต่ว่า ลงเอยไม่เหมือนกันนะ ตอนเย็นเนี่ยนางสุนทรีก็จะเดินออกจาก เมืองสาวัตถี เวลาใครถามว่าไปไหนก็จะบอกว่าจะไปเชตวันจะไปหาพระพุทธเจ้า นะแต่ที่จริง ตัวเองก็ไปพักอยู่ ในสำนักของปริพาชกที่อยู่ใกล้ๆกับ เชตวันนะ พอสว่างตัวเองก็เดินเข้าเมือง คนถามว่า มาจากไหนนางสุนทรีก็บอกว่า มาจากสำนักของพระเจ้านะเชตวันทำนี้อยู่หลายครั้ง ชวนให้คนเข้าใจว่าเนี่ย เธอไป ค้างคืนที่เชตวัน เป็นอย่างนี้อยู่หลายวันนะจนกระทั่งเป็นที่ล่ำลือกัน แล้ววันหนึ่งเธอก็ถูกฆ่านะ พวกปริพาชกเนี่ยก็ ฆ่าเธอนะโหดร้ายมากนะ หลอกเธอให้ไปทำตามแผนแล้วก็ฆ่า แล้วก็เอาศพนี่ไปฝังไว้ ใกล้ๆกับ คันธกุฎีของพระพุทธเจ้า แต่ไม่ใช่ในเชตวันนะใกล้ๆเสร็จแล้วก็แกล้ง โจทย์กันว่านางสุนทรีหายไปไหน แล้ว พอเป็นข่าวก็ แกล้งทำทีพบศพของนางสุนทรี อยู่ใกล้ๆกับ คันธกุฎีของพระพุทธเจ้า แล้วก็ปล่อยข่าวลือว่าพระเจ้าเนี่ย ลักลอบเสพสมกับนางสุนทรีแล้วก็ฆ่าปิดปาก นะมีศพเป็นหลักฐาน แล้วก็มีหลักฐานแวดล้อมนะซึ่งทำให้ ชาวบ้านเนี่ยเชื่อกัน พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ที่ เชตวันมาเนี่ยจำพรรษาก็20 พรรษาได้นะ คนในกรุงสาวัตถีนี่ก็รู้จักพระองค์ดี แต่พอมีการกระพือข่าวลือว่า พระองค์นะ ลอบฆ่าผู้หญิงหลังจากที่เสพสมแล้วเนี่ย คนในกรุงสาวัตถีก็เชื่อนะ พากันก่นด่าไม่ใช่เฉพาะพระพุทธเจ้านะ ก็ประณาม พระสาวกของพระองค์ จนกระทั่งต้องงดบิณฑบาตนะ <laughs> บิณฑบาตไม่ได้นะ ผู้คนนี่ หูเบามากนะทั้งที่พระองค์เนี่ยก็ สอนชาว สาวัตถีมาเป็นเวลาหลายปีนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่า ผู้คนเนี่ยนะ บางครั้งก็หูเบามากนะขณะผู้เจ้านี่ทำความดีให้กับเขามานาน นะ ไม่มีอะไรด่างพร้อยเนี่ย พอมีเรื่องอย่างนี้ข่าวแบบนี้คนก็เชื่อกัน อันนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ทำตามหลักกาลามสูตรนะ เชื่อเพียงเพราะว่าเสียงเล่าลือปากต่อปาก อันนี้เสียงเล่าลือกันมากมายขนาดนี้ ทำท่าจะไม่ดีแล้ว พระองค์ก็ไม่ได้ กล่าวแก้อะไรเลย นะปล่อยให้เสียงล่ำลือนะ แพร่สะพัด นอกจากพระองค์จะไม่กล่าวแก้อธิบาย ก็ยังเสด็จอยู่ ที่กรุงอาทิเชตวันไม่ไปไหน พระอานนท์ก็ ขอร้องว่า อย่าอยู่ที่เชตวันเลย นะเสด็จไปที่อื่นดีกว่า เพราะประชาชนไม่ต้อนรับแล้ว พระองค์ก็ ปฏิเสธนะ แล้วก็พูดกับพระอานนท์ว่า ถ้ามีคนกล่าวหาหรือเข้าใจผิดและเราต้องหนี อย่างนี้เราก็ต้องหนีเรื่อยไปสิ เพราะว่า ไปที่ไหนก็ต้องมีคนเข้าใจผิดก็ต้องมีคนกล่าวหา นะ พระองค์ก็ ยืนยันที่จะเสด็จอยู่ที่เชตวัน แล้วก็ตรัสว่าปัญหาอยู่ที่ไหนก็ต้องแก้ที่นั่นไม่ใช่หนี แต่คนองค์สงสัยนะว่าพระองค์ในเมื่อ ไม่ได้ทำผิดอย่างที่เขาว่าทำไมไม่อธิบาย ทำไมไม่แก้ นะ บอกว่าในเวลาหลังจากผ่านไป7 วันความจริงก็ปรากฏนะเพราะว่า ไอ้โจรที่ไปฆ่านางสุนทรีเนี่ยซึ่งมีกันหลายคน เกิดทะเลาะกันนะคงกินเหล้ากันแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ มีการ พูด หลุดปากว่าเนี่ย ว่าเป็นคนลงมือฆ่านางสุนทรี ตามแผนของพวกปริพาชก สายลับที่พระเจ้าปเสนทิโกศลส่งไปได้ยินนะก็ มาเล่าให้พระเจ้าปเสนทิโกศลฟัง พระองค์ก็เลยเรียกนะ สั่งจับนะ คนกลุ่มนั้นแล้วก็มาเค้นเอาความจริงในที่สุดความจริงก็เปิดเผย พอความจริงเปิดเผยนี่คนสาวัตถีก็โอ้ ต่าง พลิกนะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยโอ้สรรเสริญผู้เจ้าเป็นการใหญ่พระพุทธเจ้านี่เป็นผู้ประเสริฐ ก็เป็นว่าเรื่องนี้ก็จบลงนะ แต่ว่า ประเด็นที่น่าคิดนะอย่างที่อาตมาได้พูด เกริ่นเอาไว้คือว่าทำไมพระองค์ไม่แก้ต่างไม่อธิบาย ธรรมดาเวลาเราถูกใส่ร้ายขนาดเนี่ยมันต้องอธิบายนะ จะไม่ยอมปล่อยให้คนเนี่ย พูดจา ใส่ร้ายหรือเข้าใจผิด ในด้านหนึ่งก็คงเพราะพระองค์เนี่ยทรง จิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหวนะในโลกธรรม ใครก็จะด่าใครก็จะว่าอะไรพระองค์ก็เฉยนะไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร แล้วก็คงทรงเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่คิดว่ามีเหตุผลประการหนึ่งนะ ก็คือพระองค์คงตระหนักว่า ในภาวะเช่นนั้นเนี่ย พูดไปก็คงไม่มีใครฟัง คนเนี่ยเชื่อแล้วแล้วก็เชื่อด้วยความ มีอารมณ์โกรธแค้นมีอารมณ์เกลียดชัง จะพูดอะไรไป คนก็ไม่ฟังหรอกไม่มีประโยชน์ สู้เงียบดีกว่า เรื่องนี้ก็คล้ายๆกับเรื่องที่ อาจารย์สุรินทร์เคยยกมาเล่านะเรื่องของท่านฮากุอิน ท่านฮากุอินก็เป็นพระญี่ปุ่นในสมัย 200-300-400 ปีที่แล้ว มีคราวหนึ่ง สาวชาวบ้านเนี่ยก็เกิดท้องขึ้นมา แม่ก็ ซักถามพยายามรีดเค้นหาความจริง เธอทนไม่ไหวก็เลยพูดว่าเนี่ย ท้องกับท่านฮากุอิน พ่อแม่โกรธมาก นะตรงไปด่าท่านฮากุอินเลย ด่าเสียหายเป็นพระ ทุศีลนะ ทำท้องแล้วไม่รับนะ ว่าสารพัดด่าเสียหายเลย ท่านก็ฟังเฉยๆแล้วก็พูดแต่เพียงแค่ว่าอ๋ออย่างนั้นเหรอ เมื่อเวลาหลังจากผ่านไปไม่กี่เดือนนะหญิงสาว คลอดลูกนะ แม่พ่อของหญิงสาวก็เอาเด็กมาให้ท่านฮากุอินเลี้ยง ท่านก็ไม่ว่าอะไรนะท่านก็เลี้ยงดูเด็ก นะตอนที่เลี้ยงไม่เป็น ต้อง ดูแลหานมมาให้นะต้องหาผ้าอ้อมมา ก็เรียกว่าใช้เวลาไม่น้อยไปกับเด็กคนนี้ ท่านก็ไม่ปริปากบ่นอะไร ก็ผ่านไปคงเป็นเดือนนะจนกระทั่ง แม่ของเด็กเนี่ย รู้สึกผิดนะที่ไปกล่าวโทษท่านฮากุอินก็เลยยอมรับ เปิดเผย กับพ่อแม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อของเด็กก็คือไอ้หนุ่มข้างบ้านเนี่ยข้างร้านนี่แหละ พอพ่อแม่รู้ความจริงก็ตกใจนะเพราะว่า ไปด่าท่านฮากุอินเสียหายตั้งเยอะแยะแล้วท่านก็ไม่ ได้ปฏิเสธอะไรเลย ก็พอความจริงปรากฏก็ตรงไปที่วัดก็ไปขอโทษ แล้วก็ชมท่านฮากุอินโอ้ท่านฮากุอินเป็นพระที่ดีมาก นะ ถูกด่ายังไงนะ ก็ไม่หวั่นไหวนะ ยอมที่จะดูแลเลี้ยงดูเด็กนะทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำผิดอะไร นับว่าเสียสละอย่างยิ่งเป็นพระที่ประเสริฐมาก ชมใหญ่เลยนะ ท่านฮากุอินก็พูดสั้นๆว่าอ๋ออย่างนั้นเหรอ และสุดท้ายเรื่องนี้ก็จบนะ เรื่องนี้เนี่ยก็แสดงเห็นถึงความมั่นคงนะ ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมของท่านฮากุอินนะ ใครเขาด่าก็เฉย ก็พูดเพียงแค่ว่าอ๋ออย่างนั้นเหรอ ไม่ได้โกรธแค้นอะไร พอถึงคราวที่เขาชมก็ไม่ได้ปลาบปลื้มหลงไหล ก็ พูดแค่เพียงว่าอย่างนั้นเหรอ แต่ก็มีประเด็นให้น่าคิดนะว่าเอ๊ะ ทำไมท่านไม่ในเมื่อท่านไม่ได้ทำอย่างที่เขากล่าวหา ทำไมถึงไม่กล่าวไม่อธิบายไม่พูด ก็คงเป็นเหตุผลเดียวกับที่พระเจ้าเนี่ยนิ่งเงียบนะ ก็คือพระองค์ก็คือท่านอากุอินเห็นว่า นะคนที่โกรธนะ คนที่ มีความคิดแบบนั้นเนี่ยนะ พูดไปก็ไม่มีประโยชน์นะ อธิบายไปเขาก็ไม่ฟัง เพราะว่าใจมันปิดแล้ว ความโกรธก็ดีความเกลียดก็ดีมันปิดบังจิตใจ นะ ทำให้ไม่ยอมรับเหตุผลไม่ยอมรับความเห็นที่ แตกต่าง ถึงแม้ว่าจะเป็นความจริงก็ตาม อันนี้ก็เป็นแง่คิดให้กับพวกเรานะว่า เวลาคนเขา มีความโกรธนะ มีความเกลียดหรือว่ามีความเข้าใจผิดเนี่ย ชนิดที่เรียกว่าลุ่มหลงไปกับ ความคิดแบบนั้นเนี่ย ไอ้การพูดการอธิบายเนี่ยหรือการชี้แจง ด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย บ่อยครั้งก็ไม่มีประโยชน์นะ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ ค่อยเข้าใจนะ พยายามอธิบายพยายามพูด แต่ยิ่งพูดยิ่งอธิบายก็ยิ่งทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ย ไม่พอใจเกิดความโกรธแค้นมากขึ้น บางครั้งการพูดการชี้แจงเนี่ย นะ กลับเป็นผลเสีย การนิ่งเนี่ยกลับเป็นผลดีกว่า แต่ธรรมดาคนเราเนี่ยมันทนไม่ได้นะ พอมีใครว่าร้ายเรา หรือแม้แต่เข้าใจผิดเนี่ยนะไม่ต้องใส่ร้ายหรอก แค่นินทาหรือเข้าใจผิดเราก็อดรนทนไม่ได้นะ อันนี้มันเป็นเพราะอัตตานะอัตตา ในใจเราที่มันปรารถนาจะให้คนยอมรับอยากจะให้คนชื่นชม นะ ไอ้ความปรารถนาการยอมรับของผู้คนเนี่ยทำให้เราทนไม่ได้นะเวลาคนเข้าใจเราผิด นะ ก็พยายามที่จะชี้แจงให้ได้ แต่ลืมไปว่า คนเราเนี่ยไม่ว่าจะดีแค่ไหนนะมันก็ต้องมีคนนินทาต้องมีคนเข้าใจผิดวันยังค่ำบางทีการ ที่เราจะอยู่อย่างมีความสุขได้เนี่ยเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ท่ามกลางความเข้าใจผิดโดยที่ใจไม่ทุกข์นะ เพราะว่าในโลกนี้มันไม่มีทุกคนหรอกนะที่จะเข้าใจเราถูก ถ้าจะดิ้นรนพยายามให้คนเนี่ยเข้าใจเราถูกเนี่ย ก็คงจะเหนื่อยนะเพราะต้องไปชี้แจงอธิบาย นะ ซึ่งก็ยังไงก็ทำได้ไม่ทั่วถึง ก็ต้องยอมรับความจริงนะ ว่า มันต้องมีคนอย่างน้อยหนึ่งคน ที่ไม่มีทางที่จะเข้าใจเราได้ การที่เรายอมรับแบบนี้แล้วก็ ทนอยู่กับความเข้าใจผิดนี่ก็เป็นการฝึกเหมือนกันนะ เป็นการฝึกทั้งขันติเป็นการฝึกทั้งสติเป็นการฝึกทั้งการปล่อยวางไม่ยึดติดในตัวตน เพราะอัตตาเนี่ยหรือตัวตนเนี่ย มันจะดิ้นรนทนไม่ไหวนะถ้ามันรู้ว่ามีคนเข้าใจผิด ถ้ามันรู้ว่ามีคนเนี่ยนินทาว่าร้าย มันจะทนไม่ได้มันจะต้องพยายามที่จะพูดพยายามชี้แจง นะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูดีในสายตาคนอื่น ซึ่งในความจริงมันเป็นไปไม่ได้ นะ มันก็ต้องมีคนที่ มองเราในทางลบหรือว่าไม่เข้าใจเราอยู่วันยังค่ำพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์เข้าใจเรื่องนี้ดีนะก็เลย นอกจากจะไม่หวั่นไหวแล้วเนี่ย กับเสียงใส่ร้ายนินทาแล้วก็ ยังมีความอดทนพอที่จะไม่พูดอะไร รอให้คนเนี่ย ค่อยๆนะ ใจสงบลง หรือไม่เช่นนั้นก็รอให้ความจริงปรากฏ นะ ท่านฮากุอิงก็เช่นเดียวกันนะ ท่านรู้ถึงธรรมชาติของมนุษย์ว่า คนเราพอมีความยึดติดถือมั่นในความคิดหรือจมอยู่ในอารมณ์แล้ว พูดไปก็ไม่มีประโยชน์ นะ ต้องรอ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อคิดที่เอามาใช้นะ กับชีวิตของเราได้ เพราะบ่อยครั้งเนี่ยผู้คนก็ ต่าง มัวแต่ทุ่มเถียงนะ พยายามที่จะอธิบายพยายามที่จะชี้แจง บางที มันเป็นเรื่องความเข้าใจผิดนะ แต่ว่า พอต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะ ยืนยันว่าตัวเองถูก นะ มันก็ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน ยิ่งชี้แจงก็กลายเป็นยิ่งพยายามเอาชนะ อีกฝ่ายก็ยิ่งพยายามที่จะตอบโต้ สุดท้ายก็กลายเป็นว่าแตกร้าวกันหนักขึ้น หมอประเสริฐผลิตผลการพิมพ์เคยพูดไว้น่าสนใจบอกว่าเวลาสามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ย อย่าพยายามใช้เหตุผลนะ อย่าใช้เหตุผลเด็ดขาดเลยให้ใช้อารมณ์นะ ให้วางเหตุผลลง แล้วก็ให้อารมณ์เนี่ยมันลอยขึ้นมา ได้แก่อารมณ์รักนะ ซึ่งจะช่วย ไอ้ความรักที่มีต่อกันเนี่ยมาช่วยทำแก้ปัญหาได้ บ่อยครั้งเนี่ยพอ ความไม่ตรงกันหรือเข้าใจผิดก็พยายามอธิบาย นะแต่การอธิบายเนี่ยมันกลายเป็นการพยายามเอาชนะ และ พอใช้เหตุผลเนี่ยมันไม่ใช่ใช้เหตุผลเพื่อ ยืนยันว่าตัวเองถูกนะแต่มันจะเป็นการใช้เหตุผลเพื่อ ไปกล่าวให้ฝ่ายหนึ่งว่าแกผิดนะ เวลาเถียงกันเนี่ยแม้ใช้เหตุผลเนี่ยเหตุผลมันกลายเป็นการ ปกป้องตัวเองแล้วกล่าวหาคนอื่นซึ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ แล้วก็ยิ่งต้องทิ่มแทงด้วยคำพูดที่รุนแรงมากขึ้น ด้วยเหตุนี้หลวงพ่อคำเขียนเนี่ยนะเวลาตอนที่พระทะเลาะกันเนี่ยถึงกับต่อยตีกัน ท่านถึงบอกว่าเนี่ยสอนว่าอย่าไปเอาผิดเอาถูก ให้นึกถึงว่าเราจะออกจากความขัดแย้งนี้ได้อย่างไร ไอ้การคิดหาทางออกจากความขัดแย้งเนี่ยมันทำให้เกิด สถานการณ์ที่ว่าวินวินนะ แต่คนส่วนใหญ่เวลาทะเลาะกันเนี่ยมันจะคิดแต่จะเอาถูกเอาผิด กูถูกมึงผิด ใช้เหตุผลเพื่อยืนยันว่ากูถูกมึงผิดอีกฝ่ายนึงก็ กูว่าถูกมึงอะผิดนะ ก็ยิ่งโกรธกันมากขึ้น ดังการที่ หยุดถกเถียงกันนะ แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจความเจ็บปวดของอีกฝ่ายหนึ่ง หรือไม่แต่เพียงแค่นิ่งๆนะดูใจตัวเองเนี่ยมันช่วยได้ดีกว่า ขึ้นชื่อว่าความโกรธความเกลียดแล้วนี่นะ มันดื้อด้านนะ ถ้ามันอยู่ในคลองจิตคลองใจใครเนี่ยเราพูดอะไรไปมันก็ไม่ฟังหรอก การอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆเนี่ยนะ อาจจะมีประโยชน์มากกว่า เพราะบางทีพออยู่เฉยๆนิ่งๆแล้วความโกรธก็ค่อยๆค่อยๆลดลง พอเราไม่โต้แย้งไม่โต้เถียงฝ่ายหนึ่งที่โกรธเนี่ย ก็จะค่อยๆเริ่มอารมณ์สงบเย็นลง ตรงข้ามยิ่งเราพูดยิ่งเราชี้แจง เขาก็ยิ่งหาว่าเราแก้ตัวยิ่งอธิบายเขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้น เพราะว่า ทุกคนเนี่ยก็อยากจะเป็นฝ่ายชนะฝ่ายถูกนะ พออีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะพูดว่าเราผิดเนี่ย ก็ไม่ยอมนะ กลายเป็นโกรธไม่พอใจ อันนี้เป็นเรื่องอัตตาล้วนๆงั้นการอยู่นิ่งๆนะการเฉยการสงบเนี่ย ในยามที่ผู้คนโกรธแค้นนี่ เพราะความเข้าใจผิดก็ดีหรือเพราะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นวิธีที่ มักจะได้ผลดีกว่า ที่จริงอย่าว่าแต่ความโกรธของคนอื่นเลยนะ ความโกรธในใจเราก็เหมือนกันนะ สิ่งที่เราควรทำก็คือว่าไม่ใช่ไปสู้รบตบมือความโกรธที่มันเกิดขึ้นในใจ เพียงแค่เราอยู่เฉยๆดูมันเฉยๆเนี่ยก็ช่วยได้เยอะ ที่หลวงพ่อคำเขียนท่านสอนว่าให้รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆเนี่ย ก็หมายถึงรวมไปกระทั่งว่าเวลามันมีความโกรธเกิดขึ้นในใจ นะไม่ใช่แค่ความฟุ้งซ่านเท่านั้นพอมันเกิดความโกรธความหงุดหงิดเนี่ย ยังอย่าไปต่อรอต่อเถียงอย่าไปสู้รบตบมือกับมันนะอย่าไปพยายามเอาชนะมัน นะหลายคนเนี่ยพอปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยอยากให้ใจตัวเองสงบ พอมันมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นในใจก็ทนไม่ไหวอยากจะไปกดข่มมัน นะซึ่งอันนั้นก็ยิ่งทำให้ เสียท่านะ ให้กับอารมณ์เหล่านั้นมากขึ้น ทำให้ความโกรธนี่มันมีอายุยืนยาวมากขึ้น คนส่วนใหญ่เวลาจะไปต่อสู้กับความโกรธเนี่ยกลับเป็นการต่ออายุให้มันนะ วิธีที่ดีกว่าคืออยู่เฉยๆนะ ดูมันเฉยๆเนี่ยรู้ซื่อๆเนี่ย นะ ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับมัน แค่วางใจเป็นอุเบกขา ไอ้ความโกรธนั่นก็จะค่อยสงบลงความหงุดหงิดนั่นก็ค่อยสงบลงความฟุ้งซ่านก็ค่อย ซาลงไป ไอ้การเฉยเนี่ยนะ การเฉยอย่างมีสติเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ใช้ได้นะใช้ได้ดีนะ ในการรับมือความโกรธของคนอื่น นะรวมทั้งความโกรธที่เกิดขึ้นในใจเราด้วย นะแต่ส่วนใหญ่คนเราเนี่ยพอ มาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันจะอยู่เฉยไม่ได้มันมักจะมีปฏิกิริยา นะ ถ้าคนหนึ่งเขาด่าเราเราก็ต้องด่าตอบนะหรือถึงแม้ไม่ด่าตอบก็ต้องพยายามชี้แจงพยายาม เปลี่ยนความคิดเขาให้ได้ ไอ้การพยายามเปลี่ยนความคิดก็คือการเอาชนะอย่างหนึ่งซึ่งคนทั่วไปก็ไม่ยอม เพราะทุกคนก็มักจะมีอัตตาโดยเฉพาะเวลาโกรธเนี่ย นะอัตตานี่มันจะเข้ามาครอบงำใจ นะจนกระทั่งไม่คิดจะแพ้ไม่ยอมแพ้ ก็จะหาทางเถียงหาทางสู้ นะ แล้วลอง ทำใจให้สงบนะ แล้วก็ ลองถือว่ามันเป็นการฝึกใจเรานะ ฝึกทั้งขันตินะความอดทน นะฝึกทั้ง การเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเข้าใจผิดนะ เพราะว่า อันนี้คือธรรมดาของชีวิตนะ ไม่ว่าเราจะดีแค่ไหนก็ต้องมีคนเห็นว่าเราไม่ดีไม่ว่าเราจะสวยแค่ไหนหล่อแค่ไหนก็ต้องมีคนหาว่าเราหรือมองว่าเราไม่สวยนะไม่หล่อ นะไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนก็ต้องมีคนที่ มองว่าเราไม่เก่งบกพร่อง ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนก็ยังมีคนหาว่าเรา ทำไม่ถูกนะ งั้นถ้าเราไม่เข้าใจความจริงข้อนี้เราก็จะไป อดรนทนไม่ได้ต้องไปดิ้นรนพยายามชี้แจงพยายามอธิบายพยายาม สร้างภาพ หรือว่า ปรับความเข้าใจของเขาให้เข้าใจถูก ซึ่งในบางกรณีก็ยิ่งทำไปก็ยิ่งเกิดความเสียหาย จริงอยู่การชี้แจงการอธิบายมันก็เป็นเรื่องที่ต้องทำนะแต่ว่าก็ต้องรู้จังหวะ ในบางช่วงก็ต้องเงียบไว้นะอย่างท่านอย่างผู้เจ้าหรืออย่างท่านฮากุอินนี่ท่าน รู้จักธรรมชาติมนุษย์ดีก็เลยคิดว่าเงียบดีกว่า หรืออย่างมากก็พูดเพียงแค่ว่าอ๋ออย่างนั้นเหรอนะ พูดมากไปกว่านั้นเขาจะโกรธเขาจะด่าเขาจะยิ่ง คับแค้นใจมากขึ้น หรือยิ่งเป็นศัตรูมากขึ้น ดังนั้นการอยู่เฉยๆการรู้ซื่อๆเนี่ยนะมันเป็นวิธีการที่เราต้อง นะฝึกนะต้องรู้จักเอามาใช้ แล้วมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างดีด้วยนะ คำนี้เพื่อเท่านี้กลับพระ